สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรานะคะก็จะมาอ่านบทค่าน้ำนมน้ำนมนะคะ ก็จะเป็นหนังสือ วรรณคดีและวรรณกรรมนะคะเหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วเราก็จะมาอ่าน บทค่าน้ำนมนะคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลย แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง ที่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเปล แม่เราเฝ้าโอระเหกล่อมลูกน้อยนอนเปลไม่ห่างหันเหไปจนไกล แต่เล็กจนโตโอแม่ถนอม แม่ฝ้ายฟ้อมยอมเกิดจากรักลูกปักดวงใจ เติบโตโอเล็กจนใหญ่นี่แหละนะอะไรมิใช่ได้นะเพราะค่าน้ำนม ควรคิดพินิจให้ดีค่าน้ำนมแม่นี้จะมีอะไรเหมาะสม โอว่าแม่จ้าลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสม กลั่นเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ค่าน้ำนมควรชวนให้ลูกฟัง แต่เมื่อรังเปรียบดังฟื้นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน ชวบเรียนภาคเพียรจนสิ้นหยดหนึ่ง น้ำนม กินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่เอ๋ย ทุกคนคะตอนนี้เราก็ได้ อ่านหนังสือเรื่องวรรณคดีและวรรณกรรมเสร็จเป็นที่เรียบร้อย นะคะเราก็ได้อ่านบทค่าน้ำนมนะคะ ไม่รู้วันนี้ว่าเราจะ เอาบทอะไรมาอ่านอีก แล้วก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะจะ ขอตัวลาจะไปขอหาบทอื่นมาให้มาอ่านให้นักเรียนฟังกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ